เป็นมูเป็นมูเป็นมูมาเลยเนาะว้าตะคอยดิเอ,อ้ยตมันเจาะปูอก่อนเลยจังเบ้งปู้าทายสบายดีพี่น้องมาพอกันอีกแล้วเอามาทงหน้าคือเก่าอีละได้มาจอบอยามซ้อนรอบที่สองพี่น้องเลยมือเซาเลยนะได้หลายอยู่ได้ห้ามายามปดุกกระโยไดสามซีฟคนได ตะโคปลาเข่งป่านอื่นนี้เขาก็ได้หลายตืม้มเขามาจอบมองังอีตอนนี้ก็สีเท่งแล้วได้เก้าโมงสี่โมงแล้วละมาลองมองังอีพี่น้องเลยอ่ะหม่เพราะลายห้างพี่น้องเลยเอาไปเบ่งน้ำกันเลยม,มาเอาป่าพี่น้องเอ้ยมารอบสองอีแล้วได้ป่านาะสีล่งคณนะไปซิวในเซลเซยลอยู่มาเป็นมู่เป็นมู่เป็นมู่มาเลยเนาะ ว่าสีสวนก้นกับไดออ้นำมันีลงนาะดน่าดอกขึ้นมาทางนี้กับอันนี้น,นปลาสีลงต้นลงลีปลานะข้าวบ่มีต้อนมีลีเนาะเขาพูมีเจือกมิีดได้ได,ได้ปลาตักเอ้าก็ได้เมาห้แล้วจะตักเลย ดองอกโอาวไปยเด้อน,าน,าน,ดนะก็มีานอหาปลาซิมาก้อยกันพี่น้องนะดองขึ้นมาแถวนี้กน่นะนะอมันยังงแห้งเลยนองดองขึ้แถวนี้นะป้าจานะดองงนี่นีดองขึ้นมานะ จะไปเด้มีลีมีตอนนั่นจังเอาเห็ดปลาแด้นี่ก็คาดด้นี่เก็บมาใหดปลาแด้ฮะดองขึ้นมาเองถ้าว่าเห็ดส้มปลาน้อยนะแซเสแปยให้เป็นนะปลาี่เห็ดส้มปลาน้อยเนาะส้มปลาน้อยแซ่บอย่ไม่ได้ไปเชิญแหละหมดนี้นะหาป่าอยู่นี้นะพี่น้องอยู่น้ำเนี่ถือเซียมถือเรือนมากจะไปหาลูกไม้พร้อมจะไปสบุดไปหานะได้แบบว้าว ปากกระเดืดปากกระแตบบปันดาวเอินนะโอ้โหปันพี่น้องเอินคือกันบอลใดๆเ้าเอินปากกระแตบเดี๋วนี้นะหรือว่าบางคนกรสิเอินหน้าปากกระเดืดเลยโอ้ยเสียดายแต่ผมมีบอปบอนสะดุ้งเนาะสะดุ้งมาย่อนี่คือสิคักมันอยู่ในป่าเข้าพี่น้องนะวันนี้นะมันเป็นท้อวันน้ำไหลเนี่ยจับันในโซนเอา ถือสวยสอโอ้โหแอบที่สงพี่น้องเยนมงดูือปลาพี่เลยน้าปลาขาวปลาน้อยเนาะมามื่อซ้อนนี่ค่ะปลาดุกเอม,มีเคป,ปุจัเนาะล้ปลาซอนกับอ็ไรคองกับค้องน้อยค่ะตกอะไีได้ทอดเสถงนี่ถือถุงยางมากพอดีพี่น้อย มาละมาปลาปลาหลายๆแล้วคุกี่น้องตะขาวไปซิโอ้ป่าน้อยลงเนาะบันนี้เนาะมาเมื่อเช้านี่มีแต่ปลาใหญ่ปลาดกป่าทั้งหมด่อเบเลอุ้ยกระปูป่าก็น่าชื่นเมื่อปูออกก่อนเนาะจะเอาสิบบอกก่อนปูไหน สมุนทรปูอาก้อนยจังเบิ้งปูปลาคอเพหิงด้องเก่งแน่หนะขาคอใหญ่ขับปูองกอนถือความากระเถาะชคองกระเถาะปูได้เดี๋ยวเป็นไวาเอาข้าวฟ่างท่านป่านี้ทำไมอันนี้โซนหลงทางเขานี่ป่าน้อยเข้ากระปุ có xóm xót lông thang là đấy đúng rồi, đi yeah. bên xong nèo đâu kapu kuo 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 bon hau de bonu bumi Hãy hmm. subscribe cho kênh tak Mì น้อยตําน้ํากําลังเฮาเปิ้ลกําเวทน่ะมีตะปาน้อยแหละเออเฮามาได้คือปลาใหญ่ตักขึ้นกับมื้อเสานะปลาใหญ่แม่นว่าบึดลงปลาใหญ่กระทึ2 <laughs> mình chị ha bộ hòn nào mà lại rồi đấy? Phu thêm một hốc sở thôi? Mhm, bôi kìm. A kìm mờ lột kìa lạc phu hòn an. Mhm. Sang nguyện? Nam lạy bôi hang đàn an. Long bông lòng bưng กลางเว้นก <chat> ็มามื้อเช้าก็มากลางคืนก็มามาย่ำซอนนี่ก็ได้บ่ย่ำพัดย่ำเพนถื้ฮู้หามันสิถืหามากวหญ้างนั้นแดดๆก็ยังถืเสยเด้วาบ่ได้เด้เฮาก็เลยได้ย่ำตลอดถื้บ่ถื้ก็ยชโต บมามานได้มาไหนหืมหมาดหมานเลยด่างนี่เสาวนี่ก็ือมันไปจุกใช่ไหมกระปูฮืมถือแต่ปูบ่ถือปลาปูและป่าที่เฮายามซ่อนก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องปลาน้อยทั้งหมดได้รอบนี้ได้ว่คือรอบเสารอบเทงมีแต่ปลาน้อยปลาเข่งปลานั่นก็มีอยู่นี่ปลาเข่ง ปลาคอก็ได้ตัวหนึ่งเพื่อนนั้นเอาปลาซิวมื่อนี้เนในประเทศพิเรนล่าหาแต่ป่าพี่น้องไอ้ป่าสีลกเลยเฮาก็อยู่บัได้เลยปลาซิวก็ล่ลาย,ลายนี่นะมันท่อน,น้ำลายในเซลล์เซลล์อยู่ปลาซิวลายเอาชะลุงมยญอเลยพี่น้องเอ้แบบนี้ลาสุดทั้งยามโซนทั้งยอชะลุงเลยแาบนี้ได้อันใดเพื่อนก็จะได้ phù thao phù cả thao đây tinh đông Cái này nhỏ cho đúng về nàn tha Giảm như ba đấy là mơ quá ก็หุมดีเธได้ถ่วบอถื่ชาบ่อะไถกขึ้นใช่ป่ะบ่ถึกบ่ถึกตานน้อยทั้งหมดอย่างนี้หม่านเลยพี่น้องะดุไปเลยกำลังชี้ห้า ได้ยุปเกปลาเกนาอู้เาะเะเไอสิโอเด้อเคสนี้เด้อสำหรับมุนป่าในก็ะย่างกระตาตะเก็บย่สิเออคาสามสิบขีน่ะพี่ป่าบ่มันกระปู่รับป่านมันเฮามันแบบเฮาไดุ้้มันโอ้ก้นนะเนี่ยอะโอู้อสิโอมาพี่เนาะ ปลาเข่งปลาเข่งเสียดายเด้อที่แม้นบบสักห้ามเรารีห้าดึงแล้วมันอ้อเนาะหักกระสิห้าซอนลงทางมันไม่ค่อยมาัานในหลางนี่นะมีแต่ปลาขาวตัวเดียวเดียวๆอยู่ยะขาวน้อยตัวหนึง่งเป็นน้ำไหลใส่มอย ตัวแม่งตับเต่าตับเต่าก็ลูกพลังลิ้นน้ำตาชื่อน,นะอยังพันธุ์ระเลมืดลงเมลรงปุ๋ยยังถืออันนี้ก็บรก,ก็็นกปุกโบเห็นเนาะพี่น้องน้ำมืดเลยจะเพิ่ใดปะไอีจ้ะนี่ขเข็งถือปลาเข็งนี่เด้ ตุนโชกง่ายเนาะบ่ข่าทันทีเพื่อนหมานน่ย่ามือเลือก็สมือสวยมือสุดยายโซนนี่เล้นนี่นะเธอนี่บอมมันคืนนี้ประหือด้ยังเว้นปามัคลอยลงชั่นกระขื่นบ่ะนะปิดมาใส่รัดทันนี้กั กระถิบกระซิวเลยตบมาทำใส่รัดได้นะเห็ดไรหลายขโมยสรุปเลียปลาห้าก็ได้ปลาซอนแน่แล้วก็ปลาสะดุ้งน้ำปลาน้อยนี่ปลาใหญ่เ้าแยกไว้ห้ายไว้ทุ่มคองนี่หลายติบได้ปลาโค้ปลาเข่ง เต็มมือเ้วได้บัน้ึกพี่น้องไปหากินข้าวกันเพงแล้ว